ตัวตนในวัยเด็กก็มีอิทธิพลอย่างมากต่อประสบการณ์ในปัจจุบันของเรา เป็นตัวตนที่พยายามขัดขวางพัฒนาการ ไม่ให้เรามีความสุขในการใช้ชีวิต แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้อภัย และไม่เป็นปรปักษ์กับตัวเองในวัยเด็กของเรา เราก็จะตอบสนองต่อประสบการณ์ในชีวิตของเราอย่างมีความสุขและก็เหมาะสมมากขึ้น ชีวิตของเราดูเป็นธรรมชาติ อาจจะมีความสนุกสนานและก็มีจินตนาการในการสร้างสรรค์ แม้คนเราต้องรับผิดชอบต่อความนับถือของตนเองอยู่แล้ว แต่เราเลือกได้ว่าจะเกื้อหนุนหรือว่าทำลายความเชื่อมั่นและความเคารพตัวเองของผู้ที่เราข้องเกี่ยวด้วย เราอาจจะสามารถจำความรู้สึกตอนที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนได้ว่า ตอนที่เราอยู่กับคนที่ให้เกียรติเรากับคนที่ไม่ให้เกียรติเรานั้น มันให้ความรู้สึกต่างกันยังไง เมื่อเราปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมนุษย์อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เราก็จะมีความสุขอิ่มเอมมากขึ้น เราก็จะชอบตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราแสดงออกในลักษณะที่เกื้อหนุนเกี่ยวกับความนับถือตัวของผู้อื่น ก็เท่ากับว่าเราได้เกื้อหนุนความนับถือตัวเองของเราด้วย สิ่งที่สมควรที่จะได้รับความเคารพนับถือ เราฟังอย่างสงบและก็เข้าใจ ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานของศิลปะแห่งการเยียวยา มิตรภาพที่แท้จริง และก็ความรัก ทำให้เขารู้สึกว่า สามารถแสดงความคิดเห็นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกเยาะเย้ยหรือว่าตำหนิติเตียน มีการแลกเปลี่ยนข้อสังเกตและก็แสดงความคิดเห็นที่ทำให้เขารู้สึกว่ามีคนมองเห็นและก็รับฟัง ไม่ตัดสินเขาด้วยความรู้สึกหรือประสบการณ์ของเรา มีการเห็นอกเห็นใจแต่ไม่อ่อนไหว หัวข้อต่อมาก็คือ เป็นคำถามเรื่องของความเห็นแก่ตัว หลายคนเนี่ยมักจะเอาเรื่องของความนับถือตัวเองไปปนกับแนวคิดเรื่องความเห็นแก่ตัว ความนับถือตัวเองก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง สนใจในการพัฒนาตนเอง การบรรลุตัวตน การแสวงหาความเป็นอิสระ ไม่ใช่ฉันต้องได้ก่อน โดยไม่สนสิทธิ์ของคนอื่น คำถามก็คือ ทำไมกรอบความคิดเรื่องของความนับถือตัวเองจึงทำให้บางคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทำไมจึงมีแต่เป้าหมายทางสังคมเท่านั้นที่น่านับถือ ที่จริงแล้วเนี่ยระบบจริยธรรมมันมีอิทธิพลระดับโลกแทบทุกระบบ และความเห็นแก่ตัวก็ถูกทำให้มีความหมายเดียวกับสิ่งชั่วร้าย เรามักจะถูกสอนตั้งแต่แรกว่า คุณธรรมความดีไม่ได้มาจากความต้องการ ความจำเป็นหรือว่าความเป็นไปได้ตามตัวตนเรา แต่มาจากการสนองความต้องการของผู้อื่น เราถูกสอนให้รู้จักคำว่าดีได้อย่างไร เขาเป็นเด็กดี เขาเชื่อฟังฉัน เธอเป็นเด็กดี เธอทำตามที่พ่อแม่สั่ง ซึ่งนักจิตวิทยามองว่าคำสอนนี้เป็นพิษภัยต่อสุขภาพทางจิตและอารมณ์ ความนับถือตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ถูกกำหนดจากภายนอก แต่มันเป็นกระบวนการการเลือกอย่างจงใจ อยู่ภายใต้การควบคุมของเรา เสาหลักสำคัญของความนับถือตัวเองอย่างเหมาะสมก็คือการดำรงชีวิตอย่างมีสติรู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับ ความมีเหตุผล การซื่อสัตย์และก็ซื่อตรง ซึ่งมันก็เป็นการดำรงชีวิตอย่างรู้ตัว มันจึงเป็นการดำรงชีวิตอย่างรับผิดชอบต่อความเป็นจริงของตัวเรา เคารพต่อข้อเท็จจริง ความรู้และก็ความเป็นจริง การยอมรับตัวเองมันก็คือการไม่เป็นปรปักษ์กับประสบการณ์ของตัวเอง กล้าที่จะเป็นหรือดำรงเพื่อตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญของการเติบโตและก็เปลี่ยนแปลง เมื่อคุณฉลาดกว่าเพื่อน ก็จงอย่ากลัวที่จะแตกต่าง ก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเราเอง มีความรับผิดชอบต่อการเลือกความรู้สึก และก็การกระทำและ และก็ความสุขของเรา มีการใช้ชีวิตอย่างเป็นตัวของตัวเอง สิ่งใดที่เราคิด สิ่งไหนที่เราให้ค่า รู้สึก ก็จงแสดงให้ปรากฏต่อโลก สุดท้ายก็คือการใช้ชีวิตด้วยความเมตตา ถ้าเราเลือกที่จะส่งเสริมความเชื่อมั่น การเคารพตัวเอง และก็ความเบิกบานในชีวิต เราจะไว้ใจและก็รักตัวเองมากขึ้น เราจะภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้ และก็เป็นความจริงที่ว่า การที่เรานับถือตัวเองมากขึ้นนั้น สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้อย่างจริงๆ